กระบะ Hilux เจนใหม่จะมาพร้อมกับขุมพลัง 2.4 ลิตร 2.8 ลิตร พ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าไมล์ไฮบริด 48 โวลต์ เตรียมเปิดตัวในปี 2025 นี้ ตัวถังออกแบบเสร็จสิ้นและวิ่งทดสอบที่ออสเตรเลีย วันนี้พาแฟนๆของ Toyota นะครับมาพรีวิวรถยนต์ Toyota ที่จะมีการเปิดตัวในปี 2025 นี้นะครับในส่วนของตัวกระบะขนาด 1 ตันในบ้านเรานะครับตัว Hilux นะครับหลังจากมีข่าวว่ามีการวิ่งทดสอบที่ออสเตรเลีย แต่วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมตัวกระบะ Hilux ในรุ่น All New นะครับที่จะมีการเปิดตัวในปี 2025 นี้นะครับจะมาในตัวถังที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ล้ำสมัยขึ้นกว่าเดิม และได้ DNA แบบรุ่นพี่ที่ขายอย่างฝั่งอเมริกานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Tacoma Tundra ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้นะก็ใช้แพลตฟอร์ม TNGA-F นะครับ ถ้า Hilux ในรุ่นใหม่ใช้แพลตฟอร์มนี้นะ ก็จะได้อานิสงส์ไปจนถึงตัว Toyota Fortuner นะในรุ่นใหม่นะครับที่จะมีการเปิดตัวถัดจากตัวกระบะ Hilux หลังจากที่มีการเปิดตัว 1 ปีนะครับ ซึ่งถ้าได้แพลตฟอร์ม TNGA-F แล้วรถก็จะมีความ smooth ขึ้นนะในการขับขี่การทรงตัวก็จะดีขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงนะครับภายในห้องโดยสารก็จะมีความกว้างขวางใหญ่ขึ้นนะ ระบบช่วงล่างก็จะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ การออกแบบที่ล้ำสมัยนะครับ ถ้าได้หน้าตา DNA แบบรุ่นพี่อย่างที่บอกไป ก็จะทำให้ดุขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในส่วนของภายในจะมีการออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ถอดแบบมาจากรุ่นพี่อย่างที่ขายอย่างฝั่งอเมริกานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย หน้าจอเรือนไมล์หน้าจอตรงกลางนะครับ แล้วก็คอนโซล รวมไปถึงแป้นเกียร์หรือว่าหัวเกียร์นะก็จะได้หัวเกียร์ทรงใหม่นะครับ และความสปอร์ตความดุดันภายในห้องโดยสารก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะในรุ่นตกแต่งพิเศษนะครับ ก็จะเพิ่มความดุดันทั้งภายนอกภายในนะครับ จะเหมือนตัว GR ที่เอามาเหมือนกับมาทดสอบตลาดว่าลูกค้าในบ้านเราต้องการรถแบบนี้ไหม segment นี้ไหมรวมไปถึงสมรรถนะแบบนี้ขายได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งการตอบรับก็ถือว่าดีนะครับสำหรับตัว GR Sport นะที่นำมาจำหน่ายนะครับ ซึ่งราคาก็ 1.4 เกือบจะ 1.5 ล้านเลยก็ว่าได้นะสำหรับตัว GR นะครับ สมรรถนะรถยนต์ก็ถือว่าไม่ได้เป็นรอง แล้วก็ยอดขายนะครับโตโยต้านะทั่วโลกก็ถือว่าดีเลยนะครับ รวมไปถึงในบ้านเราก็เป็นเจ้าตลาดทั้งตัว SUV PPV และก็ตัวกระบะ ถ้าโตโยต้าหรือว่าพี่โตของเรานะมีการปรับโฉม model change ใหม่นะครับ แล้วใส่ออปชั่นมาให้แบบอย่างรุ่นพี่นะ รวมไปถึงตัว EV หรือ Plug-in Hybrid นะครับ ที่เขามีการทดสอบแล้วก็เอามาให้กับทางภาครัฐนะ ได้มีการใช้งานแล้วก็ทดสอบสมรรถนะไปด้วยนะสำหรับ Revo ในรุ่นปัจจุบันนี้ก็ Minor Change ไปแล้วนะรอบสุดท้ายนะครับ ในรุ่นใหม่นะตัวกระบะ Hilux นะครับมีการวิ่งทดสอบอย่างที่บอกไปแต่ยังไม่มีการเปิดเผยว่าหน้าตาจะเป็นยังไง อย่างที่ทุกคนเห็นภาพ render ตอนนี้ตัวนี้นะครับนี่ทุกคนคิดเห็นยังไงนะสาวกพี่โตชอบไหมถ้าออกมาทรงนี้นะหน้าตาก็จะออกไปทางฝั่งอเมริกาหน่อยนะครับได้ความหล่อความดุมาภายในนะครับ ถ้าได้มาเหมือนรุ่นพี่นะก็จะถือว่าดุทั้งภายนอกภายในแล้วก็สมรรถนะก็ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับสายออฟโรดนะครับชอบแบบไหนลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าตัว GR Sport หรือว่าตัว GR ที่นำมาจำหน่ายในบ้านเราเนี่ยสมรรถนะเป็นยังไง แล้วค่าเข้าไปต่อยอดในรุ่นถัดไปนะครับ ตลาดบ้านเราไปต่อได้ไหมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับใครที่สนใจในรถของตัว Toyota Hilux รุ่น All New ที่จะมีการเปิดตัวในปี 2025 นี้นะครับแล้วไปถึงตัว Fortuner ด้วยครับผม
ในส่วนของตัว Fortuner เองมีข่าวว่าจะมีการเพิ่มรุ่น Mild Hybrid ก่อนที่จะมีการ Model Change แต่ต้องติดตามดูกันว่าในบ้านเราจะมีตัวนั้นเข้ามาจำหน่ายไหม หรือว่าเป็นการวิ่งทดสอบเพื่อที่จะเอาไปทำในโมเดลใหม่สำหรับตัว Mild Hybrid ทั้งตัว Revo แล้วก็ตัว Fortuner ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่มียอดขายค่อนข้างที่จะดีเลยในบ้านเรา โดยในส่วนของ Toyota Fortuner นั้นจะมีการ Minor Change ในช่วงไหนนั้น ตามสื่อที่คาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงปลายปีของ 2024 หรือไม่ก็ต้นปี 2025 ในรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะมีการ model change ตามหลังของ Toyota Hilux ในตัวของกระบะ ก็มีหลายคนถามครับว่าในตัวแพลตฟอร์มจะเป็นแพลตฟอร์มแบบเดียวกันกับรุ่นพี่อย่าง Tacoma Tundra หรือว่า Sequoia ไหม นั่นก็คือตัว TNGA-F ซึ่งต้องบอกไปก่อนว่าทาง Toyota ก็มีการพัฒนาสำหรับตัวแพลตฟอร์มนี้ก็มีขายและก็มีจำหน่ายในบ้านเราไม่ว่าจะเป็น Camry ตัว Corolla Cross Corolla Altis ถ้าจะพัฒนามาใส่ตัวกระบะ Hilux รวมถึง Toyota Fortuner ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะแปลกหรือว่ายากเกินไปที่ Toyota จะนำแพลตฟอร์มนี้เข้ามาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอติดตามว่ารุ่นที่เขาวิ่งทดสอบ อยู่นั้นใช้แพลตฟอร์มตัวไหน หรือว่าเป็นแพลตฟอร์มตัวเดิม แต่มีการทดสอบพวกระบบเครื่องยนต์ พวกระบบMild Hybrid ที่จะให้มีความเสถียรมากขึ้น ก่อนที่จะนำมาใส่ในตัวรถในรุ่น All New สำหรับตัวกระบะ Hilux และ Toyota Fortuner ในตัว model change เพื่อให้เกิดข้อผิดพลาดที่น้อยที่สุดกับตัวรถทั้ง 2 รุ่นนี้ อย่างไรก็ดี สาวกพี่โตต้องรอติดตามข่าว ว่ารุ่น All New ของตัวกระบะ Hilux และ Toyota Fortuner จะมาในช่วงไหน ตามที่สื่อคาดการณ์ไม่น่าจะเกินปี 2025 เพราะว่ารุ่นนี้ขายมาแล้ว 8 ปี 9 ปีและจะเข้าสู่ปีที่ 10 แต่ว่ายอดขายก็ยังดีอยู่ หรือไม่พี่โตอาจจะมีการ Minor Change เล็ก ๆ อีก ก่อนที่จะมีการ model change สำหรับสาวกพี่โตแล้วคิดเห็นยังไงถ้า กระบะ Hilux และ Toyota Fortuner รุ่นใหม่ใช้แพลตฟอร์ม TNGA และเครื่องยนต์เป็น Mild Hybrid มาให้ตั้งแต่รุ่นเปิดตัว All New และได้ใช้แพลตฟอร์มหรือว่า DNA เหมือนกับรุ่นพี่ที่ขายยังฝั่งยุโรปและฝั่งอเมริกา ในส่วนของตัว GR Sport จะมีมาไหมสำหรับในรุ่น All New ต้องรอติดตามดูกันว่าพี่โตเราจะนำมาจำหน่ายไหม เพราะว่าตอนนี้กระแสในบ้านเราก็ถือว่ารถที่มีสมรรถนะและกำลังสูง ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีสำหรับลูกค้า ตอนนี้ยอดขายของ GR ก็จะเกือบจะ 1,000 คันแล้วสำหรับตัว GR ที่นำเข้ามาจำหน่ายสเปค สมรรถนะ แล้วก็ราคาก็ 1.499 ก็ตีเป็นเรื่องกลมๆก็ 1.5 ในส่วนของตัว All New ของตัว Hilux นั้นจะมีตัว GR สมรรถนะแบบนี้ไหม ต้องรอติดตามเพราะว่ามีข่าวว่าเขาจะจับเครื่องยนต์ V6 มาใส่ในตัวกระบะ Hilux ในรุ่นใหม่นี้
ก็จะมาพร้อมกับขุมพลังเดิม แล้วก็บวกด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 2.4 ลิตร ก็จะ 150 แรงม้า 350 นิวตันเมตร ส่วน 2.8 ลิตร ก็จะเป็น 204 แรงม้า ถ้าปรับจูนเพิ่มก็จะเป็น 224 แรงม้า 500 นิวตันเมตร และ 550 นิวตันเมตร ถ้ามีเครื่องยนต์ V6 เข้ามาก็จะเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับตัวเครื่องยนต์ที่จะมาใส่ในตัว GR Sport ในรุ่นตกแต่งพิเศษ ซึ่งราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ 1.499 หรือว่า 1.5 เป็นเลขกลมๆ ถ้าจะไปเทียบกับ Ford Raptor V6 ก็ถือว่าคนละ segment แล้วก็สมรรถนะเครื่องยนต์ยังไม่ถึง Ford แล้วก็สิ่งที่ใส่มาให้ช่วงล่างนะครับ ก็ต้องไปดูอีกทีว่าจะมีการทำให้แตกต่างจากตัว Hilux เจนปัจจุบันไหม เพราะว่า GR ถ้าดูดีๆนะครับ ทุกคนลองไปหาคลิปดูนะ เพราะว่ามันมีคลิปที่เขาทำไว้อยู่ว่าช่วงล่างนะครับเป็นยังไงนะสำหรับตัว GR นะครับ ก็จะแตกต่างจาก Ford Raptor นะ ต้องมาติดตามมาดูว่าในปี 2025 นะ เจนใหม่ Hilux นะครับ รูปร่างหน้าตาที่เปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ดีไซน์นะครับ ภายนอกภายในมีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด แต่เครื่องยนต์ยังเป็นบล็อกเดิมบวกด้วย Mild Hybrid มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 48 โวลต์นะครับ ต้องรอติดตามปี 2025 นี้ครับผม